สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ สำหรับใครที่เข้ามาที่ช่องแล้ว ก็สามารถกดดูที่ playlist ของช่องค่ะ อยู่ที่มุมบนขวามือตรงนี้นะ แล้วก็เลือกดูคลิปตามหัวข้อที่สนใจได้เลยนะคะ เพราะว่าช่อง Natcha Channel ฝ้ายทำคลิปไว้ในเรื่องของโครงการคนละครึ่งเนี่ยค่อนข้างเยอะมากถึงมากที่สุด เพราะว่ารายละเอียดปลีกย่อยของโครงการค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถไปไล่ดูคลิปต่างๆในช่อง Natcha Channel ได้เลยค่ะ ในเรื่องไหนที่อยากรู้เรื่องอะไรก็กดเข้าไปดูตามหัวข้อคลิปได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันเรื่องเติมเงินเป๋าตัง G-Wallet กรุงเทพหรือ BualungMbanking นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยใครที่มีแอปของธนาคารกรุงเทพนะคะ วิธีการที่จะเติมเงินเข้าไปใน G-Wallet ของแต่ละธนาคารก็แตกต่างกัน ชื่อเมนูเรียกก็ต่างกันนะคะ เมนูต่างๆนี่มีชื่อเรียกที่แตกต่างกันไป แต่ว่าภายใต้หลักการเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเลยสำหรับแบงก์กรุงเทพจะต้องเข้าไปที่แอปเป๋าตังก่อนเลยนะคะ เปิดแอปเป๋าตังขึ้นมา เข้ารหัสพินของแอปเป๋าตังให้เรียบร้อย จากนั้นก็มาหน้าแรกของเป๋าตังของเรา กดเข้าไปที่ G-Wallet ได้เลยค่ะ แล้วเราก็กดในพื้นที่สีเขียวเติมเงินเข้า G-Wallet นะคะ ดูนะตอนนี้เงินในบัญชี G-Wallet ของฝ้าย มีเงินอยู่ที่ 750 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมเข้าไปอีก 200 นะ จาก แอป BualungMbanking ของธนาคารกรุงเทพนะคะ กดในพื้นที่สีเขียวเลยค่ะ เติมเงินเข้า G-Wallet เสร็จแล้วก็จะมาที่หน้านี้ให้เราเลือกที่กรุงเทพเลยนะคะ แล้วเราก็เลือกที่มันมีช่องทางในการเติมเงินได้ 3 ช่องทางตามนี้ แต่เราจะเลือกคลิปนี้เป็นวิธีแรกก็คือเติมผ่านแอปนะคะ BualungMbanking นะ กดเลือกตรงนี้เลย เสร็จแล้วให้เราคัดลอกค่ะ กดแช่ไว้นิดนึงคัดลอกนะคะ จิ้มลงไปที่คำว่าคัดลอกได้เลย แล้วก็จะขึ้นมาแบบนี้ว่าเราคัดลอก ID สำเร็จ แล้วเราก็ มองดูข้างล่างสุดค่ะ กดไปที่ลิงก์ของการเปิดแอปเพื่อเติมเงินเลยนะคะ กดลงไปตรงนี้นะ ฟึบตรงนี้นะคะ แอปบัวหลวง จากนั้นก็เปิดขึ้นมาที่หน้าแรกของแอปบัวหลวงเลยค่ะ แล้วเราก็เข้าไปที่เติมเงิน นี่เลือกเติมเงินนะคะ เมนูนี้นะ แล้วก็ใส่รหัสพิน 6 หลักของ แอป BualungMbanking ของเราให้เรียบร้อย จากนั้นก็มาเลือกที่เติมเงินพร้อมเพย์ค่ะ แล้วจากนั้นเราก็มาเติมหมายเลข G-Wallet ที่คัดลอกมาเมื่อสักครู่นี้ของเรานะคะ 15 หลักก็ จิ้มลงไป กดค้างไว้นิดนึงค่ะ เขาก็จะขึ้นเมนูวางให้เราแบบนี้ เห็นไหมคะ นี่แล้วก็กดที่คำว่าวางนี่เลยค่ะ เลข 15 หลักก็จะขึ้นมาโดยอัตโนมัติแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ นี่เลื่อนลงมาแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเห็นว่า เขาจะมีให้เติมยอดจำนวนเงิน แล้วก็ใส่ลงไป ฝ้ายเติมไป 200 นะ แล้วก็เลื่อนลงไปด้านล่างอีกก็จะมีให้บันทึก จะบันทึกหรือไม่บันทึกก็ได้สำหรับตรงนี้นะคะ แล้วแต่สะดวกนะ เมื่อครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่เลข G-Wallet 15 หลักแล้ว ใส่จำนวนเงินแล้วก็กดต่อไปได้เลย จากนั้นเขาจะให้เราตรวจสอบค่ะ เขาบอกว่าเห็นไหมอ่านให้ดีๆนะคะ อย่าเพิ่งด่วนใจร้อนนะ โปรดตรวจสอบรายละเอียดให้ถูกต้อง ก็เป็นการเติมเงินจากบัญชี ธนาคารกรุงเทพไปบัญชี G-Wallet ของเรา นะคะ เห็นไหมนี่คือหมายเลข e-wallet หรือ G-Wallet นั่นหมายเลขเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วให้เรา ดูแล้วว่ามันถูกต้องครบถ้วนแล้วใช่ไหมคะ เราก็กดยืนยันในพื้นที่สีน้ำเงินด้านล่างนี้ได้เลย เรียบร้อยแล้วค่ะ รายการสำเร็จแล้วนะคะ กับการเติมเงินไปที่ G-Wallet ของเรา เข้ามาดูที่บัญชี G-Wallet ในแอปเป๋าตังของเรานะคะ ว่าเงินที่เราเติมมาเมื่อสักครู่นี้มาแล้วหรือเปล่า มาหรือยัง นี่ไง ก่อนหน้าที่จะเติมมี 700 ตอนนี้เติมเพิ่มไปอีก 200 จากแอป BualungMbanking เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ได้เพิ่มมาอีก 200 เป็น 950 แล้วเรียบร้อยนั่นเองนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel เอาไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ